ถึงจากกันวันนี้ แค่นาที ยังคิดถึงทุกนาที มิเสื่อมหาย ความพันผูกผูกแน่น ไม่เสื่อมคลาย พี่เพื่อนพ้องน้องทั้งหลาย ร่วมยินดี ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดลบันดาล ให้คุณครูทุกท่านเกษมสิง ก่อเกิดสุขร้อยเท่าพันทวี ดังนาทีในสายชน ทุกวันคืน ขอบูชาข้าครุ ครูเกษียณ ท่านภาคเพียรครึ่งชีวิต อุทิศผล ขอเธอทูลคุณท่าน ล้นกมล เราทุกคนน้อมบูชา ข้าคุณครู
ไม้เรียวของครูศิษย์ยังคิดอยู่เสมอ เมื่อก่อน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางประภาพันธ์คำพระ ชื่อเล่นครูพันธ์ค่ะ ดิฉันเริ่มรับราชการครั้งแรก ที่โรงเรียนบ้านเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2528 รวมเวลารับราชการ 38 ปีค่ะ ปัจจุบัน สอนประจำชั้นป.2/7 ค่ะ ประวัติความเป็นมาที่ได้มาอยู่โรงเรียนสฤษดิเดช ได้ย้ายมาเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2540 ค่ะ ส่วนผลงานที่ภาคภูมิใจของดิฉัน คือดิฉันได้มีส่วนร่วมในการฝึกนักเรียน และส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม นักเรียนในทุกๆปีการศึกษา และนักเรียนได้รับรางวัลทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศค่ะ ความภูมิใจในการเป็นครูโรงเรียนสฤษดิเดช ดิฉันรู้สึกภูมิใจ ที่ได้เห็น การพัฒนาการของนักเรียน และความสามารถของนักเรียน ที่โดดเด่นทั้งในเรื่องของวิชาการ ดนตรี กีฬา และด้านอื่นๆ และโดยเฉพาะได้เห็นพี่น้องเพื่อนครู ที่ทุ่มเทการทำงานให้กับโรงเรียน กับนักเรียน คณะครูมีความรัก มีความสามัคคีกัน จึงทำให้การทำงานทุกอย่างนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สิ่งเหล่านี้จึงเป็นความภาคภูมิใจของดิฉัน ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนสฤษดิเดชค่ะ ข้อแนะนำในการทำงาน พี่อยากจะฝากถึงน้องๆ ขอให้ช่วยกันรักษาวัฒนธรรม ขององค์กรให้สืบต่อไป ในรูปแบบพี่ดูแลน้อง น้องดูแลพี่ ความเป็นองค์กรที่มีความรักสามัคคี ช่วยเหลือ เอื้ออาทรต่อกัน และได้ส่งผลให้องค์กรของเรามีความเข้มแข็ง และ การทำงานทุกสิ่งก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี โรงเรียนสฤษดิเดชก็จะเป็นที่ยอมรับของสังคมต่อไปค่ะ
ใจร้าย อภัยเถิดครับที่รู้ ได้ดิบได้ดี ครูตีให้มีความรู้ผิดกับไม้เรียวศัตรู ไม้เรียวของครู ปลอดภัย
สวัสดีค่ะ ครูเบนค่ะ นางเบญจวรรณพงษ์ขจร ปัจจุบันสอนอยู่ชั้นป .3/9 ค่ะ เริ่มบรรจุครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2532 ค่ะ เป็นการบรรจุรอบทั่วประเทศค่ะ ที่จังหวัดสกลนคร โรงเรียนบ้านนาซอ และได้ย้ายมาอยู่จังหวัดจันทร์เมื่อปี 2535 ค่ะ ใช้ชีวิตอยู่ภาคอีสานอยู่ 3 ปีค่ะ ปัจจุบันสอนประจำชั้นป .3/9 ค่ะ ได้ย้ายมาจากโรงเรียนวัดท่าเขา ซึ่งเป็นโครงการย้ายครูคืนถิ่นนะคะก็ลองเลือกดูว่าเราจะได้โครงการย้ายครูคืนถิ่นเนี่ยมันจะย้ายได้จริงไหมก็ลองเขียนดูค่ะแล้วก็ได้มาจริงๆค่ะ ก็ภูมิใจนะคะที่ได้มาอยู่โรงเรียนขนาดใหญ่เป็นองค์กรขนาดใหญ่นะคะที่มีความรักใคร่สามัคคีปรองดองพี่ดูแลน้องน้องก็ ดูแลพี่ๆนะคะโดยไม่มี ปัญหาใดๆนะคะไม่มีการแบ่งกลุ่มแบ่งพรรคพวกแบ่งฝ่ายนะคะสามัคคีกันทำงานนะคะจนผลงานนี้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะแล้วก็ภูมิใจในตัวของลูกศิษย์ที่สอนไปรุ่นต่อรุ่นนะคะแม้ลูกศิษย์ของครูจะไม่ได้เป็นเด็กเก่งไม่เคยได้รับรางวัลอะไรแต่ครูก็ภูมิใจที่เขาเป็นเด็กดีมีคุณภาพค่ะความภูมิใจของครูก็แค่นี้แหละค่ะแค่เห็นเด็กๆเขามีความสุขดำรงชีวิตใช้ชีวิตประจำวันได้อย่าง รอดปลอดภัยนะคะไม่ไปข้องเกี่ยวกับสิ่งเสพติดทั้งหลายแค่นี้ครูก็พอใจแล้วค่ะ ฝากถึงน้องๆนะคะในเรื่องการทำงานเนี่ยขอให้ทำงานกันด้วยความรักความสามัคคีนะคะไม่มีใครจะเก่งเกินกว่าใครนะคะถ้าเขาทำได้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะก็ขอให้การทำงานเนี่ยของทุกๆอย่าง ของน้องๆเนี่ยให้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็อย่าลืมวัฒนธรรมขององค์กรเรานะคะให้รักษาไว้ให้เหนียวแน่นโรงเรียนของเราจะได้เจริญพัฒนาต่อไปยิ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ
บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูอารีรัตน์ภูลวงศ์เป็นที่กล่าวขานเด็กๆมักจะเรียกว่าครูกุลค่ะ อายุราชการของคุณครูก็ 36 ปี ปัจจุบันคุณครูสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 นะคะ ประวัติการรับราชการของคุณครู คุณครูเริ่มรับราชการครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. 2529 ที่โรงเรียนบ้านดงนาขมิ้น กิ่งอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม ปีพ.ศ.
2531 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้าน หนองประดู่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี ปีพ.ศ. 2530 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ปีพ.ศ. 2537 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านจันทเขมกิ่งอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี ในปีพ.ศ. 2540 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนอนุบาลจันทบุรี และในปีพ.ศ. 2555 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนสฤษดิเดชณปัจจุบันจนถึงวันอายุเกษียณราชการ ผลงานที่ภาคภูมิใจของคุณครูนะคะ ครูภูมิใจในเรื่องของว่าคุณครูได้มีโอกาสได้เป็นข้าราชการของแผ่นดิน ได้มีโอกาสมุ่งมั่นและก็สั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดี เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นเด็กที่ดีของสังคม และเป็นต่อไปก็จะเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาตินะคะ ในด้านผลงานของนักเรียนนั้นก็มีมากมาย แต่คุณครูคิดว่าสิ่งนั้นมันแค่เป็นแค่แรงบันดาลใจที่จะทำให้คุณครูเนี่ยมีความมุ่งมั่น แล้วก็มีความตั้งใจที่จะนำพานักเรียนไปสู่เป้าหมายที่แท้จริง แล้วก็ประสบความสำเร็จ หลักการทำงานของคุณครู ครูได้นำหลักธรรมใน คำสอนที่เกี่ยวกับการทำงานของท่าน พุทธทาสภิกขุที่กล่าวถึงการทำงานไว้ว่า การทำงานนั้นต้องทำด้วยสติ มีสมาธิ มีขันติ มีอุตสาหะ มีสัจจะ มีธรรมะ มีปัญญา มีศรัทธากล้าหาญรักงานจริงค่ะ สำหรับสิ่งที่ คุณครูอยากจะฝากถึงเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ตลอดจนน้องๆของโรงเรียนสฤษดิเดชทุกคนนะคะ ครูเข้าใจว่าทุกคนก็มีความตั้งใจ มีความมานะ มีความอุตสาหะกันทุกคน ฉะนั้นเราอยู่โรงเรียนใหญ่เราก็ต้องเสียสละมากนะคะ เพราะว่าเราต้องช่วยกันนำพาโรงเรียนให้ไปสู่เป้าหมายของโรงเรียนที่แท้จริง
ที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
สวัสดีค่ะ สุนันท์กุลชัย ชื่อเล่นว่าครูอ้วนนะคะ บรรจุครั้งแรกนะคะ เมื่อ 1 มิถุนา 2526 ค่ะ ที่อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีนะคะ อยู่ที่อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีประมาณ 2 ปีกว่า ก็ได้ย้ายมาที่จังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ที่นครนายก 5 ปีก็ได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ จังหวัดจันทบุรีเนี่ยที่มาอำเภอแรกก็อำเภอแก่งหางแมวนะคะ แล้วก็ไปอยู่ที่โรงเรียนเนินจำปา แล้วก็ย้ายมาที่จันเข็ม วัดคลองตะเคียนของกิ่งอำเภอเขาคิชกูฏนะคะ แล้วอยู่ที่เขาคิชกูฏทั้งหมด 17 ปีนะคะ แล้วก็ได้ย้ายมาที่ โรงเรียนสิเดชจันทบุรีค่ะ เหตุผลที่ย้ายมาโรงเรียนสิเดชนะคะ ก็คือเนื่องจากไปอยู่ที่คิชกูฏนานเนาะต้องเดินทางไปกลับวันหนึ่ง60 กิโลทุกวันก็อายุก็มากขึ้น เราก็คิดว่าเราก็ อยากจะมาอยู่ในเมืองสักทีนึงแล้ว การทำงานด้วยที่ว่าอย่างไปคิชกูฏเนี่ยเรามีงานเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็ต้องเดินทางมันก็ไกล ก็ได้ย้ายมาที่นี่ก็ถือว่าคิดว่ามีบุญวาสนาที่ได้ย้ายมา อยู่โรงเรียนสฤษดิเดชนะคะ ก็ถือว่าโชคดีแล้วก็พอมาถึงก็ได้เจอผู้บริหารที่ดี ได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี แล้วก็มาอยู่เป็นครูประจำชั้นสายป.4 ตลอดไม่ได้ย้ายไปสายไหน จนถึงเกษียณเนี่ยค่ะมาอยู่ที่นี่ก็เลยได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ฝึกนักเรียนไปประกวดงานศิลปหัตถกรรมประเภทการ แต่งหนังสือเล่มเล็กนะคะ ก็มีพอมาปีที่1เรายังไม่ประสบผลสำเร็จ พอมาฝึกครั้งที่2ก็ประสบผลสำเร็จนะคะอันนี้เป็นความภาคภูมิใจมากนะคะก็ได้รางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับ1ที่ไปประกวดศิลปะหัตถกรรมที่ เมืองทองธานีมา อันนี้ก็คือเป็นผลงานที่เรา ได้ภาคเพียรได้ สั่งสมประสบการณ์ แล้วก็ได้เอามาถ่ายทอดให้ลูกศิษย์เรานะคะ ซึ่งมันก็เป็นความภาคภูมิใจที่ได้มาสู่ตัวเอง ได้ส่งลูกศิษย์ได้ทำให้โรงเรียนได้มีชื่อเสียงนะคะ เป็นที่ไว้วางใจเป็นที่รู้จัก อันนี้คือหนึ่งในผลงานที่ภาคภูมิใจ การได้มาอยู่ที่โรงเรียนสีเดชเนี่ยก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของตัวเองนะคะ ได้มาเจอผู้บริหาร ได้มาเจอเพื่อนร่วมงาน ได้มาเจอรุ่นพี่รุ่นน้อง ที่ดูแลกันนะคะให้ความรักให้ความอบอุ่น ซึ่งมีวัฒนธรรมที่ ตกทอดกันมาหลายรุ่นแล้วนะคะ อันนี้ก็อยากฝากถึงน้องๆเนาะว่าขอให้รักษาวัฒนธรรมขององค์กรเรา ซึ่งดูแล้วมันเป็นวัฒนธรรมขององค์กรที่เข้มแข็งมากนะคะ การดูแลซึ่งกันและกันนะคะ การร่วมมือร่วมใจการทำงาน ไม่ว่าจะมีงานอะไรเข้ามานะคะ เราสามารถผ่านไปได้ทุกงานนะคะ แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ ประสบผลสำเร็จด้วยนะคะ ก็ขอฝากน้องๆเรื่อง การร่วมมือร่วมใจกันสร้างองค์กรของเราให้เข้มแข็งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้
ค่ะสวัสดีค่ะครูสมปองนาคพงศ์นะคะ ปัจจุบันสอนอยู่ชั้นป .5/10 ค่ะตอนนี้ก็อายุราชการ 41 ปีค่ะแต่ถ้าหากว่ารวม ทวีคูณด้วยก็จะเป็นอายุราชการ 48 ปีค่ะ จากที่ ได้มาอยู่สฤษดิเดชเนี่ยเพราะว่าย้ายติดตามสามีมาแล้วก็ได้ช่วยราชการที่โรงเรียนบ้านมะขามนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนสฤษดิเดชเมื่อปี 2540 นะคะผลงานที่รู้สึกว่าภาคภูมิใจก็คือการที่ ช่วยนักเรียนในเรื่องของการทำโครงงานซึ่งตอนแรกเนี่ยก็จะได้แค่ระดับเหรียญเงินในระดับภาคแต่พอต่อมาก็พัฒนาเป็นระดับเหรียญทองในระดับประเทศค่ะ
แห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี
ส่วนความภาคภูมิใจที่อยู่โรงเรียนสฤษดิเดชเนี่ยเป็นเรื่องที่ คิดว่าเราได้อยู่โรงเรียนที่มีศักยภาพมีคุณภาพมีชื่อเสียงผู้บริหารหรือว่าคณะครูเนี่ยล้วนแต่มีคุณภาพทั้งนั้นเลยซึ่ง แล้วก็นำไปสู่นักเรียนที่มีชื่อเสียงออกไปสู่สายตาคนทั่วๆไปค่ะ ในส่วนของ ข้อแนะนำสำหรับคุณครูก็คือเราจะต้องทำงานในเรื่องของ ด้วยใจรักของเราแล้วก็ มีความสุขกับการทำงานค่ะ
คน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้ จริง
ยึด มั่นหัวใจ
สวัสดีค่ะคณะครูทุกท่านค่ะดิฉันนางนิดาฉายาชวลิต รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2529 อายุราชการ 38 ปี เพราะว่าได้รับการบวกเพิ่มวันทวีคูณมาอีก 2 ปี ปัจจุบันนะคะย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนสฤษดิเดชเมื่อปีพ.ศ. 2557 ก็มีอายุอยู่ที่นี่ 8 ปีนะคะปัจจุบันเป็นครูประจำชั้นป .6/10 ห้อง English Program ค่ะ ผลงานที่ภาคภูมิใจคือในการพัฒนาเด็กป .6/10 คือเราสามารถตัวเด็กพัฒนาตัวเด็กจนสามารถสอบโอเน็ตเต็มร้อยในวิชาภาษาอังกฤษและวิชาคณิตศาสตร์ได้ทุกปี และสามารถสอบเข้าห้องเรียนโครงการพิเศษในโรงเรียนมัธยมได้ เกิน 90% ในการแข่งขันหัตถกรรมนักเรียนนะคะได้ฝึกฝนนักเรียนป .6/10 เข้าแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ซึ่งก็จะได้รับรางวัลเป็นเหรียญอยู่ เป็นประจำทุกปีรางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุด คือในปีพ.ศ. 2560 นักเรียนนะคะสามารถได้รับรางวัลเหรียญทองในระดับประเทศและในปีพ.ศ. 2562 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่งในระดับประเทศสำหรับความภาคภูมิใจนะคะยอมรับว่าภาคภูมิใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครูในโรงเรียนสฤษดิเดชเพราะโรงเรียนสฤษดิเดชนี้มี ยังพูดถึงอุปกรณ์ต่างๆมีครบครันนักเรียนมีคุณภาพครูทุกคนมีความรู้ความสามารถและช่วยเหลืองานกันได้อย่างดียิ่งเวลาเราทำงานอะไรอย่างหนึ่งครูทุกคนจะ มาร่วมมือกันร่วมมือร่วมแรงทำงานกันจนงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ สิ่งที่อยากฝากนะคะคณะครูและน้องๆที่ยังรับราชการอยู่ที่นี่นะคะโรงเรียนสฤษดิเดชของเรามีจุดเด่นในด้านของการร่วมมือร่วมแรงช่วยเหลือซึ่งกันและกันขอให้รักษาสิ่งนี้ไว้นะคะเมื่อเราร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือการทำงานนะคะสิ่งต่างๆไม่ว่าจะยากเย็นขนาดไหนก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยตลอดค่ะ
ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน ราวกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แววเธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมา
สวัสดีครับผมธงชัยบุญเรืองรองผู้อำนวยการโรงเรียนสฤษดิเดชครับ ผมมาอยู่ที่โรงเรียนสฤษดิเดชเนี่ย24 ปี 8 เดือนนะครับแล้วก็ ทำหน้าที่ บริหารงานวิชาการโดยการมอบหมายของท่านผู้อำนวยการ4 รุ่นด้วยกันนะครับที่ไว้วางใจให้ผมได้ทำงานในด้านวิชาการนะครับ ก็งานวิชาการถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ คาดหวังนะครับจากผู้คนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นนักเรียนผู้ปกครองหรือต้นสังกัดนะครับ หน้าที่นะครับในการที่ได้รับมอบหมายเป็นงานทำงานวิชาการเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและก็ท้าทายนะครับแล้วก็ถือว่า ท่านผู้อำนวยการแต่ละท่านนะครับได้ให้โอกาสผมในการทำงานที่อยู่บนความคาดหวังอย่างนี้นะครับ จากการทำงานที่ผ่านมานะครับผมไม่ได้เก่งอะไรนะครับแต่ว่าอาศัยว่าใส่ใจและตั้งใจนะครับเพราะเราเนี่ย มาจากโรงเรียน บ้านนอกนะครับแล้วก็ เรียนรู้ประสบการณ์มาบ้างนะครับแต่ก็โชคดีครับที่ได้ท่านผู้อำนวยการที่มีความ สามารถแล้วก็ให้คำชี้แนะช่วยเหลือดูแลนะครับแล้วก็ให้อำนาจในการตัดสินใจนะครับและก็โชคดีสิ่งที่ตามมาทำให้ทำงานง่ายขึ้นก็คือเรามีบุคลากรคณะครูนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญมีความสามารถแล้วก็ตั้งใจทุ่มเทนะครับในการทำงานในแต่ละเรื่องในแต่ละงานที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาการ นะครับก็ทำให้ผมนั้นช่วยประสานงานและก็ผลักดันให้งานวิชาการนั้นมันมีคุณภาพยิ่งขึ้น นะครับจนเป็นปรากฏเป็นที่ประจักษ์โดยทั่วไปโดยเฉพาะในเรื่องโครงการต่างๆก็เกิดขึ้นในยุคที่ผมได้บริหารจัดการเนี่ยนะครับก็เช่นโครงการอังกฤษโปรแกรมโครงการวิทย์คณิตนะครับซึ่งแต่ละโครงการเนี่ยส่งผลให้นักเรียนเนี่ยนะครับมีความสามารถทางด้านวิชาการสูงขึ้น นะครับแล้วก็มีศักยภาพในการแข่งขันในเวทีวิชาการต่างๆนะครับก็เป็นที่ยอมรับจากเวทีวิชาการหรือจาก หน่วยงานต่างๆทั้งในระดับจังหวัดระดับภาคระดับประเทศระดับต่างประเทศ นี่คือความภาคภูมิใจครับที่ว่าผมได้มีโอกาสมา บริหารงานในเรื่องของงานวิชาการที่โรงเรียนสฤษดิเดชแต่ก็สิ่งที่ภูมิใจไปกว่านั้นก็คือโรงเรียนสฤษดิเดชเป็นโรงเรียนที่ถือว่าดีที่สุดนะครับแล้วก็เป็นสถาบันคุณภาพจริงๆนะครับเนื่องจากจะมี ความเจริญเติบโตในด้านคุณภาพในทุกๆแง่มุมนะครับทุกมิติหลายเรื่องนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปดังนั้นใครมาอยู่ที่เนี่ยก็จะมีความภาคภูมิใจว่าได้อยู่ในสถานที่ที่ดีที่สุด ก็อยากจะฝากไปถึงน้องๆนะครับแล้วก็พี่น้องเพื่อนครูนะครับที่ยังต้องดูแลโรงเรียนสฤษดิเดชต่อไปเนี่ยนะครับอยากจะให้น้องๆได้ช่วยกันดูแลและผมก็เชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้ครับ เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต่อสู้กับสิ่งที่เราก็ไม่เคยหรือว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าคุณภาพที่จะได้นั้นนะจะทำด้วยวิธีไหนแต่เราก็เรียนรู้ด้วยกันช่วยเหลือกันนะครับสิ่งสำคัญคืออยากจะฝากว่าทุกคนมีความสามารถครับทุกคนเหมือนดอกไม้ครับที่กำลังเบ่งบานเราจะไม่ได้แข่งขันกันครับ แต่ดอกไม้แต่ละดอกในกลุ่มของช่อดอกไม้ก็ จะเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่ของตัวเองนะครับก็เบ่งบานเมื่อทุกดอกเบ่งบานโดยไม่ได้แข่งขันกันก็จะเกิดความงดงามในพุ่มดอกไม้นั้นนะครับสิ่งสำคัญครับอยากจะฝากในการทำงานก็คือเรื่องการสื่อสารครับอยากให้น้องๆหรือผู้ร่วมงานเนี่ย ได้แชร์ความคิดหรือพูดคุยกันนะครับวางแผนทำความเข้าใจซึ่งกันและกันก่อนที่เราจะปฏิบัติงานนะครับแล้วก็ มีเกณฑ์มีตัวชี้วัดมีเรื่องราวอะไรต้องเอาเป็นข้อมูลในการทำงานทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เรื่องของน้ำใจไมตรีความสามัคคีนี้ถือว่าเป็นความโดดเด่นของโรงเรียนสฤษดิเดชจนเป็นที่ยอมรับว่า โรงเรียนสฤษดิเดชนั้นมีเอกลักษณ์สำคัญก็คือวัฒนธรรมองค์กรที่มุ่งสัมฤทธิ์ซึ่งเห็นได้ชัดเป็นประจักษ์นะครับทุกครั้งทุกงานที่ทำจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับก็ฝาก โรงเรียนสฤษดิเดชไว้กับน้องๆกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆคนด้วยครับเพราะว่าเรารักมากโรงเรียนสฤษดิเดชเป็นที่ สถาบันแห่งคุณภาพอย่างแท้จริงครับสวัสดีครับ
เป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ ขอ ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า
อ้าวเสร็จฉากสุดท้ายแล้ว ลองไปไหนน่ะ ลองครับกลับมาก่อน